สวัสดีครับ มาพี่น้องมา ให้พี่น้องเบิ่งวิธีการเปิดฝารถ ไอ้ฝาไอ้น้ำมัน ไอ้เติมน้ำมันรถครับ มันเปิดยากนะพี่น้องเนาะ มันมีวิธีแก้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มันก็เปิดง่ายพี่น้อง เปิดตามปกติครับผม เพราะว่ามันเป็นรถใหม่อยู่ครับ แต่ว่าใช้งานไปอีกสักพักหนึ่ง มันสิเปิดยากเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องสังเกตเบิ่งครับ ตรงนี้มันสิมีรูครับ มันสิมีรูอยู่สองรูเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็สามารถดัดแปลงได้พี่น้อง ต่อไปมันสิเปิดยากนะครับ แต่ว่าเฮามีวิธีแก้ก็คือ เฮาเอานี่มาพี่น้อง หัวจุกเติมลมครับ หัวจุกเติมลมเลยครับพี่น้อง มันนี่เป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อ มันนี่เป็นศรแบบนี้พี่น้อง นี่ครับ มันนี่เป็นศรแบบนี้ ให้พี่น้องเอาใส่หม่องรูนี่เลยพี่น้อง มาพี่น้องมา เดี๋ยวผมจะสาธิตให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮาเอาใส่เลยพี่น้องนี่ นี่พี่น้อง เฮาเอาใส่ตรงรูนี่เลยพี่น้อง มาพี่น้องมา เดี๋ยวผมจะสาธิตให้เบิ่งครับ วิธีการ มันก็บ่มีคนถ่ายให้นะพี่น้องเนาะ ผมก็เฮ็ดผู้เดียวผม อยากแชร์ความรู้ให้พี่น้องได้นั่นนำครับ ได้ฮู้วิธีแก้ครับ บางคนก็ยังบ่ฮู้ครับ เฮาใส่เข้าไปเลยพี่น้อง เฮาใส่เข้าไปเลยครับ นี่พี่น้อง ใส่เข้าไปแล้วนี่เป็นลักษณะนี้พี่น้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ แป๊บนึงเด้อ